ถ้างานไหนที่รัฐมนตรีน้ำไม่ได้รำเท่ากับว่างานนั้นรัฐมนตรีน้ำไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่ารัฐมนตรีน้ำร่วมฟ้อนรำกับนางรำแทบจะทุกงานเลยค่ะ โดยในคลิปที่ทุกท่านเห็นนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่รัฐมนตรีน้ำค่ะ ได้ร่วมฟ้อนรำกับชาวบ้านตำบลเหนือณวัดเศวตวันวนารามจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เจ้าแม่แห่งการฟ้อนรำนี้ก็ต้องยกให้ท่านรัฐมนตรีน้ำท่านเดียวแล้วล่ะค่ะ
วัดเสวตวันวนารามครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์
ประเพณีบุญบุญลางสู่ขวัญข้าว
ชีวิตชาวนาอยู่แบบพึ่งพา